ในความเชื่อโบราณของไทย ผีเปรตเป็นวิญญาณที่มีร่างกายใหญ่โต แต่มีปากเล็กมากจนไม่สามารถรับประทานอาหารได้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายขนาดใหญ่ ตำนานเรื่องผีเปรตเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนั้น มีหลายเรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันมา แต่ที่แพร่หลายและเป็นที่รู้จักกันดีอยู่คือ ผีเปรตเกิดขึ้นจากคนที่มีกรรมในชีวิตปัจจุบันหรือชาติก่อนที่ได้ทำการกระทำที่เลวร้าย เช่น การเป็นคนตะกัดตัวร้าย การฆ่าสัตว์หรือคนอื่นโดยไม่จำเป็น หรือการไม่แบ่งปันสิ่งของให้กับผู้อื่น ตามความเชื่อ คนเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วจะไม่สามารถไปสู่สวรรค์หรือได้รับการเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีได้ เนื่องจากกรรมที่เคยทำไว้ในชีวิตปัจจุบันหรือชาติก่อน พวกเขาจึงถูกลงโทษด้วยการเป็นผีเปรต มีร่างกายใหญ่โตแต่ปากเล็กน้อย ทำให้เมื่อมีความหิวโหย พวกเขาไม่สามารถรับประทานอาหารได้เพียงพอเพื่อบรรเทาความหิว สะท้อนให้เห็นถึงการรับผลของกรรมที่ได้ทำลงไป ในการป้องกันไม่ให้เกิดการเป็นผีเปรต วัฒนธรรมไทยจึงมีการสอนให้คนใฝ่ใจในการทำบุญ การให้ทาน และการประพฤติปฏิบัติตนอย่างถูกต้องตามหลักศีลธรรม เพื่อสร้างกรรมดีในชีวิตปัจจุบันและชาติหน้า